ครับมีพื้นที่บ้างแล้ว ตอกส้นให้กับเจษฎากรเจษฎากรหักกลับมาแล้วได้ซัดแล้วครับโอ้โห ยิงไม่ดีครับผิดเหลี่ยมไปเยอะครับออกข้างซะเลย โอ้โหเล่นหนึ่งสองกันดีแล้วครับแต่ว่า จังหวะยิงนี่ยิงไม่ดีเองครับแล้วได้แปรลูกนี้แม่บอลฉลับ พวกเดียวกันครับโอ้รักพงชูเมืองเปิดหน้าเท้าแปรลูกนี้แต่บอลไม่มีน้ำหนักครับติดฉลับนิดนึงเข้าเกษมคุณวิไลนะครับแล้วตัดสินใจออกมา จิรวัฒน์ยังเก๋าครับโอ้โหลูกนี้ ทำได้ดีครับจิรวัฒน์วังทพันธ์ ออกมาบังทางกฤษณะเกษม ทำได้ดีแล้วครับผ่านสองผ่านสามแล้วว่าเข้าสายข้างไม่ถนัดนะครับ คืนกลับไปชูลาป้าลงมาช่วยแล้วบอล ประสานงานกันลูกนี้อ่าแล้วครับเป็นหนองบัวโอ้โหแล้วเข้ามาหนัก โอ้โหแล้วลูกนี้ยังไงครับแม่จะเตะอัดเข้ามา ไม่ค่อยดีแล้วครับลูกนี้ โอ้โหบอลมันออกเวบ้า เล่นบอลจังหวะเดียวได้ดีครับเทวาโอ้โหเอาอีกแล้วครับ เข้าหนักอีกแล้วครับเทวาแสงนาโกเลอสันโดนอีกแล้วครับ โอ้ น่วมเหลือเกินครับวันนี้ มาดูจังหวะนี้ครับเจษฎากรขาวงามจะเปิดเข้าไปลุ้น แล้วเลือกยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหเกือบ แอบลักไก่ยิงเสาแรกเหมือนกันครับแต่ว่า บอลยังไม่ผ่านมือจิรวัฒน์นะครับ ยังมีสมาธิที่ดีอยู่ครับ ผ่านอภิสิทธิ์ครับ ด้านข้างเติมต่อด้านซ้ายเลยครับ เปิดครอสโค้งๆลูกนี้โอ้โห บอลล้นออกหลังไปครับแบบมีเสียวเล็กๆหน่อย จิรวัฒน์นี่บอกเช็คแล้วด้านซ้าย ซ้ายของเจษฎากรล็อกเข้าขวาล็อกเข้าขวาแล้วใส่ลูกนี้บอลไม่ตรงครับ ใจร้อนเกินไปนะครับแม่ ล็อกหลบสวยแล้วแต่ว่าเข้าทางเท้าขวาที่เขาไม่ถนัดนะครับ เริ่มได้ดีกว่าครับขอนแก่นนะแล้วครับมีพื้นที่ดาบิดกุเอบ้าลองส่องลูกนี้เข้ามือทางด้านกิติคุณจำสุวรรณนะครับ ก็เป็นโอกาสแรกเลยนะครับของทีมเยือนที่ ได้งานยิงจังหวะนี้นะครับ อาทิตย์สุนทรพิษ วางโค้งเข้าไป แล้วโอ้โหเกือบเสียท่าเหมือนกันครับ กิติคุณจำสุวรรณจะออกมาตัดบอลนะครับแต่ว่าบอลน้ำหนักมันล้นเหมือนจะกะกึ่งยิงกึ่งเปิดครับอาทิตย์สุนทรพิษลูกนี้ โดนดึงอยู่ครับกฤษณะก็ยังพลิกได้ ได้ตั้งป้อมเปิดแล้วได้ขึ้นโขกเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับเอโบชูลาป้า ครับ เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่เจ้าบ้านขึ้นนำนะครับ เป็นลูกที่ห้าของเจ้าตัวใน เหลือสันเปิดเองแล้วไปตรงกลางแล้วสกิดโอ้โหลูกนี้กฤษณะได้สกิดครับแต่บางเกินไปครับผู้ ผู้รักษาประตูยังไม่ลงครับศิรวัตรทำได้ดีครับลูกนี้โอ้โห ถ้าผวาไปก่อนนี่มีโอกาสโดนเหมือนกันนะครับ ได้ด้วยครับลูกนี้เอาละครับกฤษณะหลุดมาด้านขวากฤษณะชี้เข้ากรอบกฤษณะเข้ากรอบทำยังไงสับขาหลอกเราสัดด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูศูนย์ครับออกเป็นวาลโดครับโอ้โหชาวไทย โอ้โหลูกนี้วาลโดเบิกประตูที่สองนะครับโซโล่เดี่ยวมาเลยครับ ได้เฮกันอีกแล้วนะครับโอ้โหลูกนี้ วาลโดซัวเรสครับสับขาหลอกหนึ่งจะวาลโดชิปให้ชูลาป้าลูกนี้ไม่ล้ำหน้าหลุดมาเดียวๆครับหลุดมาเดียวๆชูลาป้า ช้าไปหน่อยครับ โดนวิ่งกวาดมาแล้วโอ้โหจะให้ ทางด้านอดิศรแดงเรืองครับแต่บอลแรงเกินไปครับเติมขึ้นมาสองคนนะฮะ ลูกสวนนี่ต้องระวังครับหนองบัวพิชญนี่ กองหน้านี่ฝีเท้าจัดทั้งนั้นนะครับลูกที่โดนเข้าข้างหลังนะครับ โอ้โหเกมเดือดกันอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะเดือดกันไปไหนฮะ มีผลักอกกันนะครับ อาทิตย์สุนทรพิษกับกฤษณะฮะ เอาแล้วเช็ดได้ด้วยลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับวาลโดซัวเรสเดี่ยวๆด้านขวาวาลโดวาลโดด้านขวาด้านขวาเปิดมาลูกนี้ยิงไม่เข้าครับโอ้โห ยิงเน่งๆไม่เข้าครับเหมือนจะลื่นก่อนด้วยครับกฤษณะเกษมกุลวิไลครับ โอ้โหยิงย้อนสอนกะจะเอาชัวร์ครับแต่ว่าบอลมันถากเสาออกไปฮะ แหมลูกนี้น่าเสียดายครับ เตียโก้ชูลาป้า ชูลาป้าเลือกตรงไหน เลือกกลับมาที่วอลโดครับมีพื้นที่เยอะเลยครับ พื้นที่ได้เปิดแล้วเตียโก้ชูลาป้าสามศูนย์โอ้โห อาซุนคอนเน็กชั่นครับ วอลโดซัวเรสให้ชูลาป้า tap in เข้าไปลูกนี้ สามประตูศูนย์เลยครับ เป็นลูกที่เจ็ดของเจ้าตัวแล้วครับวันนี้เหมาสองแล้วก็มีลูกแฮตทริกซะแล้วครับ ก็เรียกว่าแหม เกมแทบจะขาด ไปเลยตรงนี้เลยนะครับ สามประตูต่อศูนย์แล้วนะเหลือเวลาไม่เยอะสิบห้านาทีครับ ต้องชมเบลโดด้วยครับลูกนี้ให้มาน้ำหนักช่างมาเมื่อเช้านะครับ ช่างมาเมื่อเช้านี่ชิปไปโอ้โหแทบไม่ต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวก็ครับสี่ต่อสาม สี่ต่อสามธนาจี้เข้าไปด้านซ้ายมีเจสซี่จอนเจสซี่จอนเปิดเข้ามาเปาโลคอนลาโดยิงลูกนี้เอาแล้วครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามแล้วครับ เปาโลคอนลาโดนะครับบวกประตูที่สิบห้า ของตัวเองนะครับ ให้ทางด้านขอนแก่นยูนี่ ตีไข่แตกขึ้นมานะครับ โอ้โหได้ยิงเน่งๆอย่างนี้ไม่เหลือครับทางด้านเปาโลคอนลาโด ต้องชมเจสซี่จอนด้วยครับให้มาน้ำหนักเป๊ะ ช่างมาเมื่อเช้าครับ จับด้วยซ้ายยิงด้วยขวาเข้าเสา จะได้ลุ้นครับขอนแก่นเปิดมาแล้วโอ้โหได้มงเช็ดก่อนด้วยครับ แต่บอลมันโหนเกินไปครับคุมทิศทางไม่อยู่ฮะดักลาสโกโบครับ โอ้โหเช็ดข้ามคานไปครับลูกนี้น่าเสียดายนะครับถ้ามีมาอีกสักหนึ่งเม็ดเนี่ย น่าจะบี้กันใน แล้วก็จบโอ้โหยังจะแหม เกมเดือดท้ายเกมอีกแล้วครับ คุณเลิศสัน